จักรพรรดิก็จะต้องได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยิ่งอยากจะเห็นพระพุทธองค์ ท่านเกณิยะยกแขนขวาชี้บอกพราหมณ์เสละว่าที่ราวป่าเขียวครึ้มนั่นแหละ พระสมณโคดมประทับอยู่ พราหมณ์เสละได้พาลูกศิษย์ทั้งสามร้อยคนไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ก่อนจะไปได้ซักซ้อมเรื่องกิริยามารยาทกันอย่างดี คือให้พากันไปด้วยอาการสงบอย่าส่งเสียง ให้เดินเรียงแถวห่างระยะกันสักก้าวหนึ่ง วางตัวให้เหมือนราชสีห์ที่อยู่เพียงลำพัง ระหว่างการสนทนากับพระพุทธองค์ ไม่ให้พูดสอดแทรกจนกว่าจะจบความ และเมื่อได้เข้าเฝ้า พราหมณ์เสละก็จับตาสังเกตที่มหาบุรุษลักษณะของพระพุทธองค์ ได้เห็นเกือบครบ